พังเพราะคำพูดให้เปลี่ยนเป็นแบบนี้และสามารถนำความโชคดีสู่ธุรกิจของคุณค่ะ วันนี้ครูซันไรส์นะคะ จะมาให้ trick ในกฎแรงดึงดูดกับการทำธุรกิจแล้วดึงดูดโชคดีในธุรกิจจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะโปรดจำไว้เสมอว่าการปรับคำพูดเท่ากับคุณกำลังปรับพลังงานในธุรกิจของคุณ 1. ข้อห้ามเลยนะคะ คุณห้ามพูดว่าช่วงนี้เงียบมากเศรษฐกิจไม่ดี ธุรกิจคุณเหมือนดิ่งลงคำประเภทเชิงลบแบบนี้มันคือการแช่งธุรกิจของคุณ มันคือการสร้างพลังของธุรกิจของคุณให้ดิ่งลง โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว เจ้าของธุรกิจคนไหนที่กำลังพูดว่าเศรษฐกิจเงียบไหมหรือไปหาเพื่อนมาพูดด้วยจะทำให้ธุรกิจของคุณดิ่งลงจริงๆนะคะเพราะพลังคำพูดของคุณเท่ากับพลังงานในธุรกิจของคุณนั่นเอง สิ่งที่2ค่ะ บันทึกเสียงพูดของตัวเองเป็นคำพูดด้านดีเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเกี่ยวกับ partner ของคุณเกี่ยวกับลูกค้าของคุณ เพื่อให้คุณอยู่ในพลังงานคำพูดด้านดี ยกตัวอย่างเช่น รู้สึกมีความสุขมากเลยที่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาทำธุรกิจที่รัก และขอบคุณธุรกิจที่รักมากๆเลย ที่ทำให้เราเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดี ส่งเสียคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างดี ดูแลลูกๆ จนเรียนจบได้ทุกคน ขอบคุณน้องๆพนักงานทุกคนทำงานได้ดีมากสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความสามารถ ขอบคุณ partner มากเลยที่มี partner ดีๆเจ๋งๆทำให้ธุรกิจของเราเติบโต เมื่อคุณฟังสิ่งพวกนี้บ่อยๆ คุณจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป พลังงานของคุณที่มองเขาหัวใจของคุณที่เปิดรับมันจะแตกต่างจากการที่คุณไม่ได้ฟังคำพูดพวกนี้เพราะคุณอาจจะมัวจับผิดเพราะจิตของมนุษย์นะคะโดยธรรมชาติจะมองข้อเสียมากกว่าข้อดี แต่ถ้าคุณมีการบันทึกเสียงแบบนี้แล้วฟังบ่อยๆ คุณจะเปิดรับข้อดีและข้อดีก็จะเติบโตในธุรกิจของคุณมากยิ่งขึ้น สิ่งที่3ค่ะ สื่อสารกับทีมงานของคุณนะด้วยพลังงานขั้นสูงเลย ยกตัวอย่างเช่น เราทำได้แน่นอน เป้านี้เราทะลุได้ พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้คำประเภทแบบนี้ย้ำนะคะ พลังงานของที่ทำงานของคุณส่งผลกับพลังเงินในธุรกิจของคุณด้วย ดังนั้นการที่คุณปลุกพลังด้านดีเอ้ยอย่านินทากันนะ มันมีกฎของบริษัทเราพลังบวกด้วยกันนะ โฟกัสการทำงานนะเฮ้ยเราทุกคนทำได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะ รับโบนัสไปด้วยกันนะคำพูดแบบนี้เสริมสร้างพลังกำลังใจทำให้ธุรกิจคุณเติบโตได้อย่างแน่นอน ลองเอาไปฝึกฝนกันดูเพราะครูเชื่อว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ใช่การที่คุณทำงานหนักและใช้วิธีการเดิมๆแต่ถ้าคุณเปิดรับพลังงานดีๆเข้าไปธุรกิจคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้นะคุณมีลูกศิษย์ที่สร้างธุรกิจหลายคนมากบางคนเนี่ยขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนสืบทอดธุรกิจมาเยอะมากและเมื่อใช้กฎแรงดึงดูดกับการสร้างธุรกิจธุรกิจเติบโตเยอะมากบางคนจากไซส์ธุรกิจ700ล้านขึ้นไปเป็นพันล้านเลยครูบอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดคุณอยากโตและนี่คือ trick พิเศษที่ครูซันไรส์ตั้งใจเอามาแบ่งปันให้กับคุณถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างธุรกิจยังไงให้สำเร็จด้วยกฎแรงดึงดูดครูซันไรส์ยินดีมาช่วยคุณนะคะขอบคุณมากที่ติดตามขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครูซันไรที่ให้แรงบันดาลใจอันนอดีครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่